สวัสดีครับ วันนี้พบกับโดมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง uPrinterShop อีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยโดมรีบมาทำคอนเทนต์ตัวนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเลยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยโดมก็อยู่ในห้องนะครับผมซึ่งมีคนอื่นอยู่ด้วยโดมก็เลยต้องขออนุญาตใส่แมสนิดนึงเนาะวันนี้เนี่ยโดมรีบทำให้เลยนะครับผมนั่นก็คือPrint Head Nozzle Check นะครับผมซึ่งมีลูกค้าหรือมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทักมาสอบถามเยอะมากๆเลยนะครับผม Print Head Nozzle Check คืออะไรขออธิบายก่อนนะ Print Head Nozzle Check ก็คือการเช็คหัวพิมพ์นะครับผมที่เราจะมาบอกวันนี้คือวิธีง่ายๆนะที่เราสามารถทำเองได้หน้าเครื่องเลยไม่ต้องเข้า driver นะครับผมซึ่งใครที่ใช้เครื่องปริ้นอยู่แล้วพิมพ์สั่ง Print Head Nozzle Check ใน driver ก็ได้ ซึ่งจะง่ายง่ายกว่า แต่เราต้องเปิดคอมนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่เราสามารถสั่งการที่หน้าเครื่องได้เลยนะครับผมลักษณะ Print Head Nozzle Check เป็นอย่างไรนี่ครับโดมมีตัวอย่างมาให้ดู ใครที่รู้แล้วก็อาจจะรู้แล้ว แต่ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ดูไว้เป็นความรู้อันนี้คือเห็นไหมครับดูใกล้ๆนี่แหละครับ อันนี้คือตัวอย่างงาน Nozzle Check นะครับของเครื่อง Label นะครับผมจะเป็นในลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ เครื่องอื่นก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็จะมีตารางการพิมพ์ของแต่ละสี ถ้าเครื่องมี 10 สี มันก็จะมีสีแถบพวกนี้10 แถบ get เนาะ อันนี้ก็จะมีสีดำ K สีฟ้า cyan สีแดงมาเจนต้า สีเหลือง yellow มันก็จะบอกเป็นโค้ดของสีเลยนะครับผมนะจะเป็นในลักษณะนี้นะนึกภาพนี้ไว้ วันนี้โดมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูการ Print Head Nozzle Check ที่หน้าเครื่องของเครื่อง P-Series นะครับผมเป็นเครื่องพิมพ์ Epson SureColor P6000 นะครับผมเดี๋ยวโดมจะพาทุกคนไปดูกัน ก่อนไปดูอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปดูหลังบ้านมาคือไม่มีคน Subscribe เลย แต่คนดูเนี่ยมีเยอะแต่คนที่ Subscribe น้อยมากฝากไปกดด้วย ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมมาดูที่หน้าเครื่องเลยนะครับผมนี่นะครับที่หน้าเครื่องแผงควบคุมของเจ้าตัว P6000 เนี่ยก็จะเป็นระบบอนาล็อกแบบนี้นะครับผมเป็นปุ่มกดไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่แสดงที่หน้าจอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวคัตเตอร์หรือว่าพิมพ์ black นู่นนี่นั่นนะครับผมหลายอย่างเลย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการ nozzle check นะครับผมหน้าจอหลักเป็นแบบนี้ก่อนอื่นเลยกดไปที่ปุ่มขวาครับปุ่มขวาก็คือเมนูนั่นเอง ไม่ต้องงงนะครับผมปุ่มขวาคือเมนูมันจะใช้ปุ่มร่วมกันนะครับผมเราก็กดไปที่ปุ่มขวาหนึ่งครั้ง เมื่อกดไปที่ปุ่มด้านขวาแล้วนะครับผมหัวข้อคือเมนูนะครับผมเห็นไหมเราเข้าไปที่อันแรกเลย maintenance นะครับผมกดปุ่มขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นการ enter นั่นเองโอเคครับ เมื่อเข้ามาในหัวข้อ maintenance นะครับผมจะมีหัวข้อย่อยอยู่ 4 หัวข้อย่อยนะครับผมนั่นก็คือ Nozzle Check Print Head Cleaning Head Alignment Cutter Maintenance นะครับผมเป็น 4 หัวข้อนี้นะครับผมเราเลือกไปที่ Nozzle Check อันแรกนะครับผมกดที่ปุ่มขวาเหมือนเดิม Enter ไป โอเคครับ เมื่อกดมาแล้วเนี่ยเครื่องก็จะถามเราแล้วนะครับผมในหัวข้อ Nozzle Check เนี่ยก็จะถาม Press OK to print Nozzle Check นะครับผมเราก็กดไปที่ปุ่ม OK ที่หน้าจอได้เลย เมื่อเรากดที่ปุ่ม OK ไปแล้วนะครับผมเครื่องก็จะทำการดูด media และตอนนี้ทำกระบวนการทำงานในการเหมือนที่เราสั่งปริ้นเลย เครื่องจะทำการดูด media เข้าไป จากนั้นเครื่องก็จะทำการ Nozzle Check นะครับผม หรือการเช็คหัวพิมพ์นั่นเองนะครับผมง่ายๆเลย ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงานนะครับผมเครื่องดูด media หรือกระดาษของเราเนี่ยเข้าไปแล้วครับผมจากนั้นหัวพิมพ์ก็จะทำการเช็คหัวพิมพ์แล้วครับผมการเช็คหัวพิมพ์นะครับผมก็คือการพิมพ์ออกมาเป็นเส้นๆเหมือนที่โดมบอกไว้เมื่อตอนแรกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันเลยนะครับผมพิมพ์ออกมาแล้วจะเป็นในลักษณะไหนโอเค เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมบอกไว้นิดนึงว่าเครื่องนี้มีคัตเตอร์ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้อวดนะครับแค่ขอขิงนิดนึงเครื่องนี้มีคัตเตอร์แบบตัด auto ด้วย และนี่คือลักษณะของชิ้นงานที่เราพิมพ์ออกมานะครับผม เราก็จะสามารถดูได้เบื้องต้นว่าหัวพิมพ์ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพไหนนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเราสามารถเช็คได้เบื้องต้นเท่านั้น ถ้าเราพิมพ์ออกมาแล้วเส้นมันไม่ไหวจริงๆ clean ไปหนักๆแล้วมันไม่ไหวจริง ๆ ก็ควรพบช่างนะครับผมควรให้ผู้ชำนาญการเข้าไปเช็คหัวพิมพ์ให้ดีกว่านะครับผมอย่างตัวอย่างที่เราพิมพ์ออกมานะครับผมถือว่าดีเลยดีเยี่ยมเลยนะครับผมคำว่าดีเยี่ยมมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผมก็ดูเลยที่เราพิมพ์ออกมาเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเส้นของแต่ละสีเนี่ยจะไม่มีการขาดหรือแหว่งออกมาเลยนะครับผมหากเครื่องพิมพ์ของเพื่อนๆเนี่ยเช็คหัวพิมพ์ออกมาแล้วช่องแต่ละช่องนะครับผมมีการแหว่งหรือการขาดของเส้นรอยต่อสีไปเนี่ยอันนี้คือหัวพิมพ์อาจจะมีการตันหรือเป็นตะกอนนะครับผมเราสามารถคลีนอีกรอบได้นะครับผม อย่างตัวอย่างที่โดมทำออกมาให้ดูเนี่ยก็คือดีเยี่ยมเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคลีนออกมาแล้วเป็นลักษณะเดียวกับที่โดมทำให้ดูนะครับผมนั่นถือได้ว่าหัวพิมพ์ของเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับผมมี trick นิดนึงนะครับผมเครื่องสมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าไปเป็นระบบ สั่นสะเทือนที่หัวพิมพ์และเราเปิดเครื่องพิมพ์ไว้ทุกวันจะสามารถลดโอกาสที่หัวพิมพ์จะตันได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้ แต่ขอให้เสียบปลั๊กและเปิดเครื่องไว้นะครับผมเครื่องเนี่ยเมื่อเราไม่ได้พิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆโทรศัพท์มือถือเลยครับเครื่องจะ sleep ของมันเองนะก็จะมีการ drop ในการใช้ไฟเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเปลืองไฟนะครับผมเราสามารถเปิดทิ้งไว้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการnozzle check ที่หน้าเครื่องเนี่ยโดมบอกเลยว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมคือจริงๆแล้วมันใช้เวลาในการ nozzle check หน้าเครื่องพิมพ์เนี่ยแค่ผมว่าไม่เกิน 1 นาที คือมันเร็วมาก แล้วแต่ละเครื่องเนี่ยถ้ายิ่งเป็นเครื่องที่ touch screen เนี่ยจะใช้ง่ายๆมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก T3130 T3130N T3130N พวก T series ส่วนใหญ่จะเป็น หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมมันก็จะง่ายกว่า ซึ่งตัวที่โดมเอามาให้ดูเนี่ยเจ้าตัว P6000 เนี่ยมันเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกนะครับผมเราก็ต้องคือแต่ละปุ่มเนี่ยมันอาจจะใช้ร่วมกัน อย่างปุ่มขวาก็คือเมนูใช่ไหมครับ และก็ยังมีปุ่ม Enter ไปในตัวด้วย ยกตัวอย่างประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เช่นเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย มีข้อสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถทักเซลมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวโดมจะพยายามทำคลิปให้ข้อมูลให้ความรู้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me what you desire. Let's get lost inside, lose track of time. Yeah.